จะซื้อบ้านสักหนึ่งหลังในโครงการ เราควรจะเลือกหลังไหนดี หลังนั้นก็สวย หลังนี้ก็ชอบ เรามีหลักในการเลือกยังไงล่ะครับ คลิปนี้อยากจะชวนทุกคนมาหาคำตอบด้วยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนนั้นกดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ บ้านสวยๆ ความรู้ด้านอสังหาในการลงทุนครับผมให้ทุกคนนั้นมองเป็นภาพกว้างๆก่อนนะครับ แล้วค่อยๆย่อยลงมาเล็กๆ จนมาเป็นภาพบ้านของเรานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมขอทบทวนให้กับทุกคนก่อนเลยนะครับผม ถ้าเราจะเลือกบ้านสักหลังหนึ่งของเราเนี่ยเราต้องมองภาพกว้างก่อน กว้างยังไงล่ะครับ อย่างแรกเลย คุณต้องรู้ก่อนเลยว่า คุณต้องเลือกทำเลแล้ว อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราทำงานอยู่แถวสาทรนะครับสีลมสาทรแบบนี้นะครับทำเลที่เราจะเลือกเนี่ยแน่นอนถ้าเราเลือกในสาทรมันอาจจะแพงไปใช่ไหมครับเราอยากได้บ้านเดี่ยว เราข้ามมาฝั่งธนนิดนึง เรามาเลือกโซนราชพฤกษ์หรือว่าสายหนึ่งใช่ไหมครับเลือกทำเลได้แล้วที่เราต้องการนะครับ เรามาเลือกโครงการ เป็นภาพย่อยลงมาอีกใช่ไหมโครงการไหนบ้างที่เราต้องการ แบรนด์ไหนบ้างที่เราอยากจะได้ เอาเราลองเลือกสัก2หรือ3โครงการดีนะครับ แบบนี้นะครับ และในโครงการนั้นอยากให้มีข้อคิดอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องรู้ราคาบ้านแล้วนะ ว่าบ้านในโครงการนี้เรารับไหว เรากู้ไหว เราผ่อนไหว เราจ่ายไหว ถ้าเราได้สัก2-3โครงการแล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึงด้วยกันว่าในโครงการนั้นเนี่ยเราจะมาเลือกทำเลไหนในโครงการ และเลือกหลังไหนในโครงการ วันนี้นะครับผมมีตัวอย่างแปลนโครงการนะมาให้ดูด้วยกันเลยนะครับว่าเรานั้นจะเลือกตรงไหนก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องถามตัวเองก่อนเลยครับว่าเราเนี่ยมีสไตล์แบบไหน ตอนนี้นะครับผมจึงแบ่งออกมาเป็น 3 ตอนด้วยกันนะครับ ว่าเราเนี่ยจะเน้นแบบไหนดีนะครับ ถ้าเราจะเลือกบ้านในโครงการนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมจะแนะนำก็คือว่า เราเน้นความสะดวกครับผม ในโครงการนี้มีความสะดวกด้วยนะครับ เวลาเข้าออกเนี่ยมันสะดวกยังไงล่ะครับผมเรามาดูด้วยกันว่าตรงที่สะดวกเนี่ยถ้าทางเข้านะครับจากถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้าโครงการนะครับ เข้ามาเนี่ยตรงนี้คือถนนเมนทั้งหมดเลยนะครับ เข้ามาที่ส่วนกลางใช่ไหมครับ ถนนเมนเราจะเห็นว่าความกว้างของถนนเนี่ย ขนาด 10 12 14 มีหมดเลยนะครับ ความกว้างเนี่ย ค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับผมแล้วเวลาเรามาส่วนกลาง มาสวน มาฟิตเนส มาสระว่ายน้ำเนี่ยก็สะดวก อย่างแรกสำหรับคนที่เน้นความสะดวกชอบออก จากบ้านเนี่ยเวลาเราออกเนี่ยเราก็ออกเร็ว กลับมาถึงบ้านก็ถึงเร็ว เข้างานเร็ว ออกงานตามเวลา กลับบ้านเร็วแบบนี้นะครับ เราอยากได้โซนที่สะดวกมากเลยนะครับ เราเลือกทำเลเลย เราก็เลือกทำเลละ เราก็ไปเลือกหลังเลยนะครับว่ามีหลังไหนนะที่ใกล้ถนนเมน หลังไหนนะที่ใกล้ส่วนกลาง เพราะเราชอบมาส่วนกลาง มันสะดวกดีนะครับ ส่วนกลางอยู่หน้าบ้าน มองมาส่วนกลางแล้วเห็นลูกเห็นหลานวิ่งอยู่แบบนี้นะครับ เราก็มาเลือกเลยว่าจะเป็นหลังไหน นี่คือเน้นความสะดวก แต่อย่างที่บอกนะครับ โซนที่สะดวกเนี่ยมักจะเป็นโซนที่ราคาอาจจะสูงกว่าโซนอื่นๆนะครับผม เรามาดูอย่างที่2ด้วยกันนะครับ อย่างที่ 2 เน้นความสงบในโครงการนี้มีส่วนที่มีความสงบอยู่ด้วยนะครับความสงบนั้นจะอยู่ในโซนไหน โซนที่อยู่ในความสงบก็มักจะเป็นโซนท้ายโครงการโซนหลังริมบ้านหลังริมแบบนี้ใช่ไหมครับ นะครับฉะนั้นเวลาเข้ามาเนี่ยโซนของคนที่รักความสงบเนี่ยก็แน่นอนว่ารถเนี่ยผ่านน้อยมากใช่ไหมครับแต่โซนเนี่ยรถจะผ่านเยอะใช่ไหมครับพอผ่านเข้ามานี้เขาก็แยกย้ายไปตามบ้านตัวเองแต่โซนที่อยู่ด้านหลังหรือหลังริมเนี่ยรถจะผ่านน้อยมาก โซนที่อยู่หลังริมนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะมีพื้นที่ที่กว้างกว่าหน่อย หรือว่าจะอยู่หลังริมติดกำแพงโครงการด้านหลังโครงการนะครับผมก็จะไม่ค่อยมีใครมาขับรถผ่านหน้าบ้านเสียงก็ไม่ดังแต่ถ้าเป็นความสงบที่เรารู้สึกว่าเราบางครั้งเราก็อยากจะออกบ้านเร็วเราก็ไปเลือกหลังริมที่อยู่หน้าโครงการหน่อยใช่ไหมครับหลังริมหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ซีเรียสเลย เรา work from home บางวันเราไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะครับเราไปเลือกโซนท้ายๆแน่นอนเราจะได้หลายอย่างเลยนะครับก็คือทั้งราคาที่ถูกกว่าอาจจะได้พื้นที่ที่มากกว่าใช่ไหมครับแล้วก็ได้ความสงบไปด้วยนะครับก็จะเหมาะกับคนที่ช่วงเช้าไม่ต้องรีบเร่งออกจากบ้านหรือเวลากลับมาเลี้ยวเยอะหน่อยเข้าซอยนี้ออกซอยนั้นกว่าจะไปถึงบ้านก็ไม่ซีเรียสนะครับและอันดับที่3นะครับก็คือได้ทั้งความสะดวกและความสงบอย่างละส่วนนะครับมีตรงไหนบ้างที่เราได้ทั้งความสงบแล้วก็ ความสะดวกด้วยก็อาจจะเป็นช่วงกลางๆนะครับกลางๆของโซนแบบนี้นะครับก็แน่นอนเราอาจจะต้องผ่าน ส่วนกลางมาแล้วก็เลี้ยวสักเลี้ยว2เลี้ยวนะครับผมก็จะมาถึงบ้านโซนกลางๆนะครับไม่ใช่บ้านหลังริมแต่ก็ไม่ใช่ท้ายโครงการนะครับแล้วก็รถก็มีผ่านแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็จะมีทั้งความสะดวกและก็ความสงบผสมผสานกันบ้างเล็กน้อยนะตรงนี้เนี่ยจะเลือกได้เยอะเลยเพราะมันเป็นส่วนที่มักจะเยอะที่สุด ในโครงการนะครับก็คือ ส่วนกลางๆนี่แหละโซนกลางๆเนี่ยไม่มากไม่น้อยไปทั้งหมดก็เป็น3ระดับนะครับที่เรานั้นต้องการเน้นนะครับเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราเน้นแบบไหนเห็นไหมล่ะครับว่าการเลือกบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญและรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับและกริดอสังหาเฉพาะกิจวันนี้นะครับขอลาทุกคนไปก่อนนะครับหากท่านใดมีคำถามข้อสงสัยนะครับพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมหรือว่าอยากจะให้ผมนั้นทำคลิปอะไรให้ความรู้ด้านการลงทุนอสังหาอะไรนะคอมเมนต์ลงมาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วเราพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย